สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับกับช่องบิวโอเล่ Channel นะครับวันนี้ขอเสนอข่าวรอบเย็นประจำวันที่ 12 พฤษภาคมนี้นะครับทางด้านเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่มาอย่างต่อเนื่องและล่าสุดกำลังให้ความสนใจที่จะคว้าตัวจอร์แดน พิคฟอร์ดนายทวารทีมชาติอังกฤษของเอฟเวอร์ตันไปเฝ้าเสาหลังจบฤดูกาลนี้รายงานข่าวยังระบุอีกว่าเอริก เทนฮากอยากได้โกลคนใหม่เข้ามาร่วมทีมเพื่อกดดันตำแหน่งของดาวิด เดเคอามือกาวชาวสเปนที่ก่อความผิดพลาดอยู่บ่อยครั้งโดยมองว่าจอร์แดน พิคฟอร์ดมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะเข้ามาท้าทายตำแหน่งมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้แม้ว่าเอฟเวอร์ตันจะต้องดิ้นรนหนีตกชั้นอย่างหนักแต่ฟอร์มส่วนตัวของจอร์แดน พิคฟอร์ดน่าประทับใจอย่างมากหลังจากช่วยทีมเซฟประตูสำคัญหลายครั้งและสามารถเก็บได้ถึง 7 คลีนชีทในขณะเดียวกันจอร์แดน พิคฟอร์ดยังยึดตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชาติอังกฤษมาอย่างยาวนานโดยลงเฝ้าเสาให้พลพรรคสิงโตคำรามไปแล้วถึง 52 เกมซึ่งประสบการณ์ของนายด่านวัย 29 ปีมีมากพอที่จะเล่นให้กับเวทีใหญ่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไรก็ตามจอร์แดน พิคฟอร์ดยังมีสัญญากับเอเวอร์ตันจนถึงปี 2027 และถูกตั้งค่าตัวไว้อยู่ที่ 40 ล้านปอนด์เท่านั้นครับสำหรับเอริก เทนฮากนะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องการผู้รักษาประตูคนใหม่และเขาสนใจที่จะคว้าตัวจอร์แดน พิคฟอร์ดนายทวารทีมชาติอังกฤษของเอเวอร์ตันเข้ามาร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับใครที่ชอบข่าวสารนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเราสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ